ลืมล็อกนะครับ เราแค่ปิดกุญแจแล้วเดินออก รถก็ไม่สามารถทำงานได้แล้วนะ คือมันจะล็อกระบบให้เราทั้งหมดเลยนะครับ ผมจะพาไปลองนะครับ พาไปลองขับนะครับลองดูครับผม สวัสดีนะครับทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้เดี๋ยวพามาดูscoopy โฉม 2021 ครับ มีหลาย ๆ ท่านนะครับ อยากให้ แนะนำวิธีการใช้รีโมทเกี่ยวกับการเปิดปิดเสียงหน่อยนะครับ วันนี้ผมเลยเอารถ ที่ใช้แล้วแล้วกันนะครับ เอามาลองขับนะครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับว่า การขับเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าเห็นหลาย ๆ ท่านนะครับ บอกว่า ลองขับแล้วนะครับอืดมากรถscoopy โฉม 2021 นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปลองนะครับ พาไปลองขับนะครับ เดี๋ยวผมจะถือกล้องมือนึงนะครับ แล้วก็ บิดให้ทุกท่านดูนะครับมือนึงนะครับ อาจจะไม่ได้เร็วมากนะครับ เพราะว่ามันอันตรายเนาะ เพราะว่าไม่มีกล้องติดหมวกนะครับ เดี๋ยววันนี้จะลองให้ดูนะครับ มันอืดอย่างที่พวกเราพูดหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมเอามาจากคอมเมนต์เพื่อนๆนะ เดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับโฉมนี่เป็น ตัวท็อปนะครับโฉม 2021 แล้วนะครับ สีแดงขาวนะครับ มาเรามาดูรีโมทกันเลยนะครับ อันนี้ผมถือรีโมทมานะ ก่อนอื่นนะครับ เรากดรีโมทดูก่อนนะครับ ว่ารีโมทเรานะครับ มีไฟทั้งสองปุ่มหรือเปล่านะครับ ไฟเขียวนะครับ หรือว่าจะมองเป็นส้มก็ได้นะครับ ดูเห็นไหม เนี่ยครับ อย่างสมมตินะครับ ใคร ไป สัมผัสตัวสตาร์ทแล้วไม่มีเสียงนะให้เราลองกดตัวนี้ดูนะ หรือว่ามันเงียบไปนะครับให้กดปุ่มตัวล่างนะครับ ดูนะว่ามันเป็นสีอะไรถ้าเป็นสีแดงนะครับให้กดค้าง ให้เป็นเขียวแบบนี้นะครับ เราก็จะใช้งานรถได้นะครับ ถ้าใครเป็นสีแดงรถจะล็อกนะครับ คืออย่างสมมุติเรา ไม่ได้ล็อกรถลืมล็อกนะครับ เราแค่ปิดกุญแจแล้วเดินออก รถก็ไม่สามารถทำงานได้แล้วนะ คือมันจะล็อกระบบให้เราทั้งหมดเลยนะครับ พอเราเดินมาถึงนะครับ ถือรีโมทมาด้วยนะครับ เราก็มากดที่ตัวสตาร์ทหนึ่งครั้ง แบบนี้นะครับ แล้วก็เปิดตัวเตาแก๊สได้เลยนะครับ นี่ แบบนี้นะครับ ก่อนที่จะทำการสตาร์ทเครื่องนะครับ ให้เรากดที่ตัวสตาร์ทหนึ่งครั้ง ถ้าใครไม่กดนะครับ จะไม่สตาร์ทเครื่องได้เลยนะครับ ตัวนี้ สำหรับ scoopy นะครับ 2021 นะครับ มาเรามาดูกันปิดเปิดเสียงรีโมทนะครับ พอมาถึงนะครับ อย่างสมมุตินะครับ เรา เนี่ยครับล็อกปลดล็อกนะครับ ให้เราปุ่มบนค้างไว้เลยนะครับ ให้เป็นสีแดง แบบนี้นะครับ แล้วเราก็ลองกดดู เสียงไม่มีนะครับ มีแต่ไฟ นี่จะเป็นแบบนี้นะครับ ปุ่มล่างนะครับ ปุ่มบนนี้คือเปิดปิดเสียงเตือน หรือปุ่มสัญญาณการขโมยนะครับ ปุ่มล่างก็จะเป็น เนี่ยสักครู่ผมเปิดเสียงนิดนึงนะครับ เป็นการใช้วิธีปิดเสียงตัวนี้นะครับ นี่นะ เดี๋ยวเราจะกดสตาร์ทนะครับ จะมีเสียงนะครับ ถ้าเราอยากเปิดปิดเราก็ลองดู นี่ครับ อย่างสมมุติเราใช้อยู่มันจะเป็นสีเขียวนะครับแบบนี้นะ แล้วเราก็กด ปุ่มล่างให้เป็นสีแดงนะครับ ให้ไฟบนเป็นสีแดง ไฟตรงนี้ครับเล็กๆนะแล้วก็กด ล่างบน แบบนี้นะครับ แล้วเราก็เปิดรีโมทดู เรากดดูนะครับ นี่เห็นไหม เสียงที่กดที่ตัวสตาร์ทตัวนี้จะหายนะครับ มีแต่ไฟ เห็นไหมนะครับ จะมีดังแป๊กแป๊กแค่นั้นเองนะครับ ถ้าเราเสียงหายนะครับ เราอยากเปิดนะครับ เราเปิดเราก็กด นี่กดตัวล่างเป็นสีแดงก่อนนะครับ แล้วก็ปล่อยนะครับ แล้วกดล่างบน นี่เปิดกับปิดเหมือนกันนะครับ พอกดบนเร็วกดล่างกดบนเร็วๆแล้วเราก็เปิดรีโมทใช้งาน นี่เรากดสตาร์ทดู นี่นะครับ เสียงกลับมาแล้วนะครับ ใครเสียงหายลองกดทำได้นะครับ แล้วก็การล็อกรถนะครับ ล็อกรถเวลาเรา จะแบบไม่อยากให้มันมีสัญญาณการขโมยอะครับ เราไม่ต้องกดรีโมทอะไรเลยนะครับ เราลงรถได้เราเดินหนีเลย คือถ้าเราเดินหนีปุ๊บรีโมทมันก็จะล็อกให้เราเหมือนกันนะครับอย่างสมมติ ผมจอดนะ แล้วผมล็อกรถผมไม่ล็อกก็ได้ผมเดินออกเลยนะครับ แล้วผมเอารีโมทไปวางไว้ตรงนู้นนะครับเดี๋ยวผมจะมาลองมากดดูนะครับ ว่าใช้ได้ไหม ตัวนี้นะครับ รีโมทนะครับมันจะห่างรถได้ประมาณ2 เมตรนะครับ หลังจากนั้นนะครับมันสัญญาณให้เราเลยนะครับ เดี๋ยวผมลองกดดูว่ามันใช้ได้ไหม นี่ครับ เราไม่ต้องกดล็อกที่ตัวรีโมทก็ได้นะ ถ้าเรากดล็อกปุ๊บ เสียง เวลาเรามีคนมาสัมผัสนะครับ เสียงสัญญาณการขโมยนะครับ มันจะมีเสียงนะครับ แต่ถ้าเราเดินออกไปเลยนะครับ เราเดินออกไปเลยนะครับ มันจะไม่มีเสียงนะครับ เนี่ยเมื่อกี้ผมเดินออกไปเลยนะผมไม่ได้ กดล็อกกดปลดล็อกอะไรนะครับ เนี่ย เวลาเรามีใครมาโดนปุ๊บ มันจะไม่ร้องนะครับ แต่ว่ามันจะไม่เปิดสัญญาณให้กับรถนะครับพูดง่ายๆคือรถมันจะล็อกให้เราทันทีนะครับ แต่เสียงไม่มีแค่นั้นเอง แต่ถ้าเราไปหลงนะครับ กดที่ตัวรีโมทนะ เดี๋ยวผมเอารีโมทก่อนนะครับ สงสารเจ้าของรถจะเลยเนาะรีโมทเขามาทิ้งนะครับอย่างสมมติผมมากด ล็อกรีโมทนะครับ อย่างผมมาจอดรถแล้วก็กดล็อกอย่างนี้เนาะ พอล็อกแล้วนะครับ แต่ผมจะลองดูนะครับ ว่ามีเสียงไหมนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมเอารีโมทไปทิ้งก่อน สักครู่นะครับ ห่างจากรถนะครับ5 เมตรนะครับ เดี๋ยวผมจะลองนะครับ มันจะลองนี่เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือกรณีที่เรากดนะครับ ที่ตัวรีโมทนะครับ ตอนออกจากรถนะครับ ถ้ามันร้องแบบนี้นะครับ เราต้องกดรีโมททุกครั้งนะ นี่มันจะปลดล็อกนะครับ อันนี้คือวิธีใช้รีโมทนะครับ ถ้าใครไม่อยากให้มันร้องนะครับ มาดับเครื่องปุ๊บแล้วเราก็เดินหนีได้เลยไม่ต้องกดรีโมทนะครับ แต่สัญญาณ การใช้การสตาร์ทอะไรคือมันจะล็อกให้เราทันทีนะครับห่างรถ2 เมตรนะครับ แต่ถ้า เราอยากให้มันร้องให้มันดังตอนเสียงเตือนนะครับ สัญญาณขโมยอะไรพวกนี้ครับเรากดปุ่มบนก่อนหนึ่งครั้งแล้วเราก็เดินออกนะครับ ให้มันดังติ๊ดนะครับ แล้วมันก็จะมีไฟสีแดงนะครับ ตรงนี้กระพริบนะครับ ทุกท่านไม่ต้องตกใจนะครับ ถ้าเรากดล็อก ที่ตัวรีโมทนะครับ ไฟสีแดงนี้จะกระพริบ เป็นเรื่องปกตินะครับ ทุกท่านดูเห็นไหม นี่ครับ แบบนี้คือปกตินะครับ แต่ถ้าเราไม่อยากให้มันกระพริบก็เหมือนที่ผมบอก คือมาจอดรถปุ๊บเราก็เดินหนีได้เลยนะครับ เราไม่ต้องไปทำอะไรกับรถครับ ก็เดินออกไปได้เลยนะครับ แค่นั้นเองนะครับ วิธีการใช้รีโมทนะครับ มันอาจจะดูฟังดูยุ่งยากนิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้าเราใช้ทุกวันนะครับ มันจะไม่ยุ่งยากอย่างที่เราคิดนะครับ เพราะว่าผมพูดมันจะกลับไปกลับมาไง ก็คือกลัวทุกท่านนะครับไม่ ทุกท่านไม่เข้าใจอ่ะพูดได้ง่ายนะครับกลัวไม่เข้าใจก็เลยแบบอธิบายซ้ำๆไปซ้ำมานะครับ มันก็เลยดูยากนิดนึงนะครับ แต่ไม่ยากไม่ยากนะครับ แล้วก็วิธีลงทะเบียน ถ้าใครทำรีโมทหาย เราสามารถสตาร์ทเครื่องรถได้ยังไงนะครับ ลองไปดูคลิปเก่าๆผมแล้วกันนะครับ มี วิธีการทะเบียนรีโมทฉุกเฉินให้นะครับ ลงทะเบียนฉุกเฉินนะครับแล้วก็สตาร์ทเครื่องได้นะครับ แต่ว่าอย่าให้ใครเห็นรหัสแล้วกันนะครับ ฝากทุกท่านด้วยนะครับ อยากให้เก็บรหัสไว้ดีๆเนาะคือไม่อยากให้แบบคนอื่นเห็นอะ แต่ถ้าคนอื่นเห็นแล้วรู้ว่ารถคันนี้รหัสตัวนี้ครับ มันจะเป็นการ เรากดรีโมทล็อกก็ช่างนะครับเขาสามารถสตาร์ทเครื่องรถเราได้เลยนะ คือถามว่าในนี้คือในทาง Honda เขาไม่มีบอกอยู่แล้วนะครับ คืออยากให้ทุกท่านระวังนิดนึงนะครับ เรื่องรหัสนะครับ อย่าให้ใครเห็นอย่าให้ใครรู้แล้วกันนะครับ เก็บไว้ดีๆนะครับ ไปเดี๋ยว อันนี้รีวิววิธีการใช้ รีโมทเรียบร้อยเลยนะครับ ก็ใครใช้โฉมนี้อยู่นะครับ ลองทำตามได้นะครับ หรือว่าใครสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะตอบให้ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปลองนะครับ ไปลองบิดดูนะครับ ก็คือมีทุกท่านบอกว่า มีหลายท่านแล้วกันเนาะไม่ทุกท่านนะครับ บอกว่า รถอืดมากนะครับ เดี๋ยวผมจะไปลองให้ดูว่ามันอืดจริงๆไหมนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเดินมาถึงรถนะครับ ตัวนี้มันล็อกรถอยู่เนาะ มันมีไฟสีแดงกระพริบอยู่นะครับ ดูนะครับ แบบนี้นะ เราถือรีโมทมานะครับ เราไม่ต้องกดที่ตัวรีโมทนะครับ เรามากดที่ตัวสตาร์ทได้เลย แบบนี้นะครับ เราก็หมุนที่ตัวเตาแก๊ส นี่แบบนี้นะครับ แล้วก็เอาขาตั้งขึ้น ขาตั้งข้างนะครับขึ้น แล้วก็กำเบรก ข้างใดข้างหนึ่งก็ได้นะเรากดที่ตัวสตาร์ท นะครับได้เลย นี่เป็นเครื่องยนต์ สตาร์ทเงียบนะครับ แต่ไม่มีมอเตอร์สตาร์ทนะครับ ตัวนี้เป็น เครื่องยนต์เขาเรียกอะไรอะ alternator อะไรสักอย่างนี่แหละผมก็เรียกไม่ถูกนะครับ แต่ว่าคือไม่มีไดสตาร์ทอะพูดง่ายๆเดี๋ยวผมจะพาไปลองนะครับ อาจจะไม่ขับให้ดูเร็วๆนะ คือจะขับช้าๆนะครับ จะดูความรู้สึกแล้วกันนะว่า ความแตกต่างระหว่าง รถตัวเก่ากับรถตัวใหม่นะครับ มันอืดขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับ เอาความรู้สึกแล้วกันเนาะผมจะขับไม่เร็วนะครับช้าๆ อันนี้เดี๋ยวผมบิดออกตัวให้ทุกท่านดูเลยนะครับ ว่าการออกตัวตอนที่เราบิดอะแล้วเสียงยังไง เนี่ยผมบิดเยอะมากเลยนะครับดู อ่ะลองดูครับผม เวลาเราบิดนะจาก 20 ถึง 80 นะครับ มันจะมีไฟ eco นะครับ eco ไฟสีเขียวๆนี้นะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ มันเป็นไฟ บอกว่าประหยัดน้ำมันนะครับแค่นั้นเอง ถ้าเลย 80ปุ๊บมันก็จะดับให้เรานะครับ ตัวนี้นะ eco ตัวนี้นะครับ โอเค อีกรอบนึงนะครับว่าความเร็วสุดได้เท่าไหร่นะครับ เนี่ยผมล็อกคันเร่งแล้วนะครับ เนี่ยล็อกคันเร่งแล้วนะครับ ดูความเร็วกัน โอเค น่าจะไม่เกิน110ระยะทางมันสั้นนะครับ เอาความรู้สึกมาให้มันเดี๋ยวว่าเล่าให้ฟังนะครับว่ามันเป็นยังไง ไปจอดดูกันนะครับว่า จะมาเล่าให้ฟังนะครับจากที่ความรู้สึกนะครับ จากใช้ลองขับตัวเก่าดูนะครับ กับลองขับตัวนี้นะครับ ว่า มันออกตัวอื่นๆนิดนึงเนาะ ไม่รู้ทุกท่านเป็นหรือเปล่านะครับ ผมว่าความรู้สึกว่าเหมือนมันจะอืดๆนิดนึงนะครับสำหรับตัวโฉมใหม่โฉม 2021 นะครับ หรือว่ามันจะเกี่ยวกับล้อแม็กไหมนะครับ ใครใช้ ตัวที่ล้อซี่รั่วนะครับ ลองบอกได้นะเนี่ยครับพอผมมาจอดปุ๊บระบบ Idling Stop ทำงานแล้ว แล้วผม ลองสตาร์ทดูนะครับ โดยที่ไม่ต้องกดสตาร์ทนะครับ ดูใครใช้ scoopy นะครับ ลองดูนะครับ เนี่ยติดแล้วนะครับ บิดแค่นี้เองนะครับนิดเดียวอย่าหลงบิดเยอะนะครับ ถ้าบิดเยอะปุ๊บเครื่องยนต์มันจะพุ่งแรงนะครับ นี่ครับคือระบบ Idling Stop นะครับแต่ผมจอดอีกทีนึงนะครับ อยากดูอยาก ให้มันดับอีกนะครับ นี่ดับแล้วนะครับ ระบบ Idling Stop นะครับ แต่ผมอยากสตาร์ทนะครับ คือเราไม่ต้องกดสตาร์ทนะครับ เราบิดคันเร่งดู เนี่ยเครื่องติดแล้วนะครับ แค่นี้เองนะครับ ระบบ Idling Stop นะครับ ก็ถ้าใคร ไม่อยากให้ตัวระบบ Idling Stop ทำงานนะครับ เราก็ปิดนะครับ เราก็ปิดที่ตัว นี่ นะครับ ด้านซ้ายปุ่มด้านขวามือนะครับ อยากให้กดไปด้านหน้านะครับ แค่นั้นเองนะครับ ระบบ Idling Stop ก็จะไม่ทำงานแล้วนะครับ คือตัวนี้จะติดตลอด แต่ถ้าเราอยากเปิดนะครับ เปิดแล้วก็กดมาทางด้านหลังนะครับ พอเราขับไป นะครับ เราไปเบรกเนี่ย อันนี้คือเครื่องมันร้อนแล้วเนาะ เครื่องมันร้อนมันก็จะทำงานให้เราเลยถ้าเราเปิดนะครับ นี่คือระบบ Idling Stop นะครับ อ่ะสรุปนะครับ รถ scoopy 2021 นะครับ ออกตัวนะครับ ก็อืดนิดนึงเนาะ การออกตัวผมว่าอืดนิดนึงนะครับ แต่ว่า พอมันได้ไหลแล้วนะครับ มันจะพุ่ง มันค่อนข้างจะพุ่งดีนิดนึงนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจน่าจะเกิดจากชุดข้างหรือเปล่านะครับ เพราะว่า อาจจะทำมาเม็ดชุดข้างแบบเม็ดหนักอะไรเงี้ยมันจะไหลๆนิดนึงนะครับ แต่ความเร็วก็น่าจะพอๆกันน่าจะไม่เกินกันเยอะนะครับ น่าจะได้ประมาณ110สุดๆละนะครับ ก็ระยะทางผมสั้นนะครับ ลองได้แค่นี้เองนะครับ ก็ใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ <laughs> สไตล์อย่างนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ หรือว่าใครอยากดูรุ่นไหนลอง test แบบนี้ก็ลอง คอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวผมจะลองทำคลิปให้ดูนะครับ ก็ผมไม่รู้หรอกว่าทุกท่านจะชอบสไตล์ไหนเราก็จะลองแบบทำดูหลายๆอย่างเนาะเผื่อ ถูกใจหลายๆคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากครับผม